ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ทั้งช่องบ่าวแหลมพารวยครับผม ยินดีเข้าสู่ช่องเนาะครับเนาะ พาพี่น้องครับผมมาตามครับแนวทางของแอดปุ๊กกี้ครับพี่น้องครับ อันนี้คือยกมาเลยเด้อครับผม ครับ ที่ทางแอดเพิ่นส่งมาให้เลยครับผม ครับ ฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ครับผม ครับ ถ้าพี่น้อง FC เนาะครับเนาะ ครับ ที่ติดตามผลงานของแอดเพิ่นตั้งแต่แรกๆ แรกๆ เนาะครับเนาะ ครับ ถือว่าฝีมือดีครับพี่น้องครับ อ่ะ มาเบิ่งครับสำหรับเลขวิ่งเพิ่นครับผม ครับ เลขวิ่ง ครับ เลขวิ่งเนาะครับเนาะ ครับ ฟันมาที่ 4 ครับพี่น้อง ครับ ลาวพัฒนา ครับผม ลาวพัฒนาครับผม ครับ วันที่ 13 ครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ครับผม ครับ 2 ทุ่มครึ่งเนาะครับเนาะ โดยประมาณครับผม ครับ สำหรับเลขวิ่งนี่ก็บ่อยากให้พลาดกันพี่น้องครับ ต้องมาลุ้นกันเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ ให้มาเพียงตัวเดียวครับผม ให้มาเพียงตัวเดียว ครับ พี่น้อง FC นะครับเนาะ ครับ อาจจะผู้มักผู้ชอบครับผม ครับ ฟันมาบ่คือหมู่เลยเด้อพี่น้องครับ ลองเทียบเคียงเบิ่งครับผม ครับ สำหรับสำนักต่างๆ เนาะครับเนาะ ที่พี่น้องชื่นชอบครับผม ครับ มีแน่นอนครับผม ครับ สำหรับเลข 2 ตัวครับผม ครับ เลข 2 ตัว 2 ตัวนี่เพิ่นให้มาอยู่ เส้นลงอีกนิดหนึ่ง ใหญ่เกินไป 45 46 47 ครับผม ครับ ครับ ไผมักไผชอบเนาะครับเนาะ แนวทางของครับอาจารย์เนาะครับเนาะ หรือว่าแอดปุ๊กกี้ครับผม ฝากพี่น้อง FC เนาะครับเนาะ ท่านที่กำลังติดตามรับชมครับผม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กันเอาไว้เด้อพี่น้องครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ สำหรับเลข 3 ตัวครับผม ครับ มีมาฝากเนาะครับเนาะ ครับ บ่อยากให้พลาดเลยเด้อพี่น้องครับ เลข 3 ตัวนี่ 3 ตัว เพิ่นให้มาทั้งหมดนี่หกหางครับพี่น้องครับ หกหาง ฝากพี่น้องเนาะครับเนาะ พิจารณากันเบิ่ง 145 146 147 854 846 847 ครับผม ครับ แนวทางนะครับเนาะ แอดปุ๊กกี้ครับผม ครับ ฝากพี่น้องครับผม ทุกคู่ทุกคนครับผม อย่าลืมเด้อพี่น้อง เข้ามาแล้วนะครับเนาะ มักชอบอย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องกันนำครับ สำหรับครับผม ครับ ตัวที่บ่าวแหลมเนาะครับเนาะ ครับ มักหรือชอบครับผม เป็นพิเศษสำหรับเลข 3 ตัวครับผม ครับ ก็คือ 145 ได้พี่น้องครับ กับ 146 ครับผม ครับ อย่างสิบ่เน้นเนาะครับเนาะ ครับ ฝากพี่น้องครับผม เน้น 2 ตัวนี้ให้นำเด้อพี่น้องครับ เน้นให้นำครับ ก็คือเน้น 145 146 ครับผม ครับ แนวทางนี่ครับพี่น้องครับ สำหรับครับเลข 2 ตัว 3 ตัวเนาะครับเนาะ ให้มาหน่อยหางขนาดนี้เนาะครับเนาะ ครับ หายากคือกันครับผม ครับ ฝากอีกหางหนึ่งครับพี่น้อง ฝากอีกหางหนึ่งครับ ฝากอีกหางหนึ่งก็คือ 845 เด้อพี่น้องครับ สำหรับเลข 3 ตัวเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นให้มาถือว่าน้อยหางครับผม ครับ ท่านใดครับผมมักชอบอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเนาะครับเนาะ ครับ เพราะว่าถ้าแนวทางครับของอาจารย์ท่านอื่นเข้ามาในช่องเนาะครับเนาะ บ่าวแหลมนำมาลงให้ ถ้าพี่น้อง FC ครับสนใจครับ พยายามครับผมคอมเมนต์กันเข้ามาครับผม บ่าวแหลมจะได้รู้ว่าเนาะครับเนาะ พี่น้อง FC สนใจหรือว่าชอบผลงานของเพิ่น จะได้นำมาลงให้ทุกๆงวดครับผม ครับ แต่ถ้าพี่น้องครับผมบ่ได้คอมเมนต์เข้ามาครับ บ่ได้ชอบบ่ได้มักนี่ก็จะบ่ได้เอาลงให้พี่น้อง FC เนาะครับเนาะ ครับ ก็จะลงเฉพาะในกลุ่มครับผม ครับ สำหรับพี่น้องครับผม ท่านใดที่อยู่ทางบ้านครับผม เห็นคลิปนี้แล้วครับผม มักชอบแนวทางกับทางช่องบ่าวแหลมพารวยนำมาลงให้พี่น้อง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ ครับ มารอลุ้นกันครับพี่น้องครับ มารอลุ้นกันครับผม ฝากพี่น้อง FC นำครับผม ท่านใดที่รอเนาะครับเนาะ ชุดฟันธงครับผมของบ่าวแหลมครับผม ครับ ก็อย่าลืมครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแหลมจะลงให้ครับผม ครับ ชุดหลักยังบ่ทันลงครับพี่น้องครับ จะลงให้อยู่ครับ เลขอ้อยไทยพี่น้องเนาะครับเนาะ นำไปเทียบเคียงกันครับผม ครับ ก็ถือว่า ที่เหลือก็จะมีเฉพาะสูตรของบ่าวแหลมแล้วครับผม ครับ อาจารย์ท่านอื่นนอกจากบ่าวแหลมก็จะมีครับผม อ.ปุ๊กกี้เนาะครับเนาะ ท่านเดียวครับผมที่บ่าวแหลมนำมาลงครับผมในช่องเนาะครับเนาะ ครับ จังใดจังใดก็ฝากพี่น้องครับผมกดติดตามเอาไว้ครับผม แนวทางมีหน่อยหางแต่ละอาจารย์บ่ได้มีมาหลายครับผม ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ก่อนจากกันกะขออำนวยอวยพรให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เห็นตัวเลขเห็นแนวทางกันแล้ว มักชอบอย่าลืมคอมเมนต์ลงมาครับผม คุยกันครับพี่น้อง มักตัวใดชอบตัวใดครับผม วิเคราะห์กันเนาะครับเนาะ ครับ ได้แล้วครับ อย่าลืมครับผม ครับ มีตัวใดมันไปชนบ่ครับผม กับอาจารย์ท่านอื่นที่ครับเพิ่นเคยเก่งหรือว่าแม่นๆ เนาะครับเนาะ ครับ ขอบคุญขอบคุณครับผม ขอให้ปังๆ กันทุกผู้ทุกคน สำหรับบ่าวแหลมพารวยครับผม ขอลาไปก่อนครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สะก่อนพี่น้องครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม